คนด้วยนะคะอุ้ยสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Master Game Channel วันนี้เราจะมาเล่น Tower of Fun นะทุกคน map Tower of Fun ที่มีจุด save
ใจร้าย
โอเคนะ
ตา
เราสามารถเราไม่เราตาย เราไม่ เรานี่นะ เรามีจุด save นะทุกคน โอเค ผมก็เคยเล่นแล้วแหละจะมาให้ทุกคนดู <coughs> สำหรับคนที่อยากเล่น Tower of ชนะนะ ก็มาเล่นแบบนี้ได้เลย โอ้ยเอ้ย อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห ไม่ผ่านตรงนี้สักที จึ๊บโอเคสำหรับใครที่ประมาทแนะนำแบบนี้ดีนะอย่าจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าวอ้าว อ้าว อ้าว เราจะไม่ยอมแพ้ เราต้องสู้แต่ว่าผมเคยชนะด้วยแหละ วันนี้ไม่รู้นะจะมาเล่นผ่านหรือเปล่า ปึ๊บตอนนี้มี เห็นจะเห็นว่ากระโดดสูงขึ้นเพราะมีคนซื้อนะ ปึ๊บ อะปึ๊บ อะปึ๊บได้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว ในที่สุดอ่ะ ปึ๊บอ่ะ <coughs> จึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บได้ อะตึ๊บเอ้ย อะตึ๊บเอ้ย อะปึ๊บ เย่ ผ่าน
กระต่ายผี
ไม่กล้าปึ๊บ
หนูยิ้มหนูแย้มดูกระต่ายผี
ปึ๊บ โอ้ย <coughs> มือ ไป มีคนชนะกันนะทุกคน มันจะไม่คูณ2คูณ4เหมือนกับ Tower of Hell นะทุกคน นี่แนะนำเลยนะเวลาใครถึงแล้วใช่ไหมเราห้ามกระโดดไปสมมติอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราต้องกลับมาตรงนี้ก่อนเพื่อให้ตังค์เพิ่มแล้วก็ save ด้วยนะ
หนูยิ้มหนูแย้ม
ถ้าเกิดเราไม่ทำมันก็
นก
ถ้าตังค์ไม่เพิ่มแสดงว่าเรายังไม่ได้ save นะทุกคน ตึ๊บ <coughs> ผมว่าไปปิดตรงนี้เลยดีกว่า กล้องมันจะมัวเดี๋ยวทุกคนต้องขออภัยด้วยนะที่ปิดกล้องไม่ให้เห็น เดี๋ยวกล้องมันจะมัว กล้องผมก็ไม่ค่อยจะดีนะ แต่แค่ทำตามคำขอก็พอนะทุกคน ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ อ้าว what อ่ะ อ้าว แล้วศพเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไง อ้าว อีกแล้ว อ้าว
หนูยิ้มหนูแย้ม ยิ้มแย้มโบ ยิ้มแย้มยิ้มแย้มแฟมิลี่
เวลาจะหมดแล้วทุกคน ลูกเผา
ยิ้มแย้ม
โอ้ย
ยิ้มแย้มไปซื้อ
ใครมันซื้อหมอบเนี่ย
ตัวใหญ่ใส่ในกล่อง
ว่าละ อีกแล้ว เวลา เราสามารถซื้อเพิ่มเวลาได้ไหม เพิ่มเวลากี่บาทอะ โอ้150จะเป็นลม ไม่นะ เราก็ต้อง ตายไงเก๋ <laughs> รอให้เวลาหมดไหมทุกคน รอให้เวลาหมดดีกว่า ตอนนี้แมวก็หมดเวลาแล้วนะไป อ้าว what
หนูยิ้มหนูแย้มไปหา เชอแตม
ว้าย
หนูยิ้มหนูแย้มไปหาบ้านเชอแตม
กระโดด กระโดด กระโดดกระโดด
ที่ไหน
อึ๊บ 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 บึ๊บเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ไปขึ้นไปแล้วอะตึ๊บอะตึ๊บ จะเอ๋อะปึ๊บอะ ตรงนี้เดินไปเลยก็ได้นะทุกคน อะปึ๊บอะปึ๊บ วันนี้จะผ่านกันไหมเนี่ยทุกคน
ไม่ดูเลย
<coughs> ไปตัว H ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปึ๊บ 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 บันได ตอนนี้เราสีฟ้านะทุกคน <coughs> นี่ทุกคนผมมีทางลับสำหรับแบบนี้ อะตึ๊บนี่ไง <coughs> ไปทำตามกันได้นะสำหรับคนที่เกียจ ตึ๊บ ตึ๊บ อุ้ยเสียวอะ ตอนนี้เราก็จะสีแดงแล้วเอาสีแดงแล้ว ไปเร็ว อุ้ย อ้าว อ้าว ไปแล้วเอ้ย เอือ เอือ โอเคทุกคนตอนนี้เรากลับมาที่เกิดเหตุเลยนะ อุ้ยมันขาวว่ามองแทบไม่เห็น อ้าว No not อึ๊บ No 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 จะไปสอบเพื่อนในดอก อี อ้าว กลับมาแล้วทุกคน ปึ๊บ
เจ๋ง
เนี่ยเห็นไหมพื้นมันขาวแทบมองแทบไม่เห็นน่ะทุกคน
เพลงวิธีเด็ก
เฮ้ย ผมเล่นไม่ผ่านเนี่ยทุกคน ผมไม่ค่อยได้เก่งปลากลัวเลยนะ แต่ชอบความเร็ว ไปนะ เอาโอ้โห ไป บินสู่สวรรค์ อ้าว <coughs> ให้พวกอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งติดตามให้พวกเราด้วยนะ เพื่อดำเนินการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย